นนแซบแบ,บ่บอักแซบอ้าพักไส้ก็มันแบบบรทกานกันเนามันจะได้แบบสบายเลยเราออกเลนเขาตุ้มแล้วนะเด้อทุกคน <c oughs> มากินข้าวนกันเด้อทุกคนเด้อ สบายดีทุกคนมาหกกระสสีแล้วเมื่อนีนสีก่กาอามานนี้เปิดคลิปมาก,ก็คือแบบซวยเข้านะทุกคนซีไปตลาดมาแล้วแหละแล้วแหละนน้ซื้อนปอดทุกคนปอดมัวทุกคนเคยกินแบบปอดมัวอ่าเพราะซื้ีมากกินนะสิก็เลยซื้อมาเมื่อน,นี้ซื้อเครื่องโลดแหละเดี๋ยวสืสีิมา สมปอดและตาอนเฮ็ดเจลเพียนคนกับเนาะตอนจะคือสวยเขาอยู่อาการวนนี้ก็คือแบบเย็ยนๆนะทากาศบด้เวณหลายเนะาะฝนห่างตุกนะเมื่อเช้านี้สีไปต,ตลาดฝนตกโตันมันะต,กต,กตุกบ่แหงแ้งเนาะตุกพอดีแบบไปหยาดน,น,นะทางเนี่ย xuống 3 quân kín cả lại đây được hơi đừng khảo đừng khửa mày đây nè bằng mưa cả bớt này bằng mưa cả bớt อออตอนนี้สีก็ได้ขางหมอไว้แล้วนะคนถ้ามันฟดแล้วก็เอาปอดลงเนาะเดี๋ยวสีจะไปจัดการกับปอดก่อนก็คือปอดเนาะทุกคน ปดอดงวเนาะแล้วก็มีไส้น้ำได้เพื่อนนั้นแถมให้ยู่ตลาเ้านะทุกคนเดี๋ยวสิกะสีปาดอีกก่อนเย้ทุกคนนี่ก็คือปอดนะั้นที่สีตัดไปแล้วจะมาปาดก่อนปาดให้มันแบบต้มงายขึ้นมันจะได้สุกสุกทั่วถึงค่ะนีใไผเคยกินอยู่ว่าเราปอดนี้เนาะ แซบอดคนคอมเมนต์มานเ้ืองจะสีกินแซ่บกิมได้จะบงังบางคนเขามากนะบางคนกขาลบางคนกระมาตัดไปเลยลกเือดเาย่ามันบวชสุมันโดนเนาะทำามันชุบชุเา่บตัดควรจะประมาณนี้นะใส่ออก 拜拜。 ใส่เก๊ะตอนนี้สิจ้ะได้ล้างอ่ะใส่กับมัน โปรตียบอลเลยเนาะเดี๋ยวสีจะเอาไปต้มเลยคนน้ำต้มเขาคือยังบริุภเนะเดี๋ยวสีจะไปเอาหัวสิงไข่และการดอกผักหอมปี๋นะทุกคนมาใส่เพราะว่าจะให้มันแบบดับกลิ่นดับกลิ่นข้าวเนะ นี่ทุกคนอันนี้ก็คือดอกผักหอมปีนะทุกคนเนาะที่สีได้ลงคลิปอะและสีวา่าอันผักผักชีลาวค่ะบอแม่เมนาะทุกคนอันบางคนจะคอมเมนต์นหวานมีอายคนหนึ่งอันคอมเมนต์หวานผักผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งเนาะทุกคน,นี่ขอโทษนะทุกคนเด้อสิกาลืมเนาะสิกาลืมผักชีใบเลื่อยเนาะทุกคนอันนี้ก็คือดอกมันเนาะเสียดอกมันไปใส่ มันจะได้ดับกลิ่นผักมันเอินได้สองแบบเนาะก,ก็คือผักชีใบเลื่อยกับผักชีฝรั่งเมนบอกทุกคนนี่ดอกมันงานด้วยๆเอาสามอนาาันวไมยะกสามเงาทุกคนแด่ลยบล้อยแล้วไปนคือผัก ดอกผักชีฝรั่งนะทุกคนดอกพรงของเปีล้านรัะแล้วก็หัวสีไทยหัวสีไทยนะทุกคน อยู่ไทยเพื่อเสืออันวา่าตะไคร้ม่โดยทุกคนตะไคร้หัวสีไข่หัวสิงไข่หัวสีไข่หัวสีไข่ตะไคร้ต้นตะไคร้โอเคจานเข้ากับกอไปเลยทุกคนกอใหนึ่งแบบ ดูให้ทันกันนาอมันจะได้แบบสบายเลยนโอ้เวลาตดุมแล้ว,ลวนะเดททุกคนประมาณนี้ป่ะ <c oughs> ได้แล้วสองอย่างเอาไปตรมกับ อันนี้คือเครื่องปลูกเนาะทุกคนอ่าที่จะเฮ็ดพียาเนาะทุกคนพักก็มีหลายอย่างทุกคนมาเริ่มเฮ็ดแจวพียากันเลยนาะทุกคนพักกับมิอยูหลายสตรีตทุกคนก็คืออ่ะมักเพชดมักเพชดดิฟและกาอ่ามีหัวข้าและกา ใบใบมะกรูดทุกคนแล้วกาหอมบัวหอมพ้อมและก็พักอัน,นักหอมเปะป่ะมาเริ่มกันเลยทุกคนอันนี้ก็คือเพียเนาะเพียหอมสีแลวก็ซีนีอาข้าขวคั่วมะเพ็ดผงเนาะมะเพ็ดผงแลวก,ก็อันเกลือแล้วกาแป้งนุ่และกาน้ำปลาเนาะมาเริ่มกันเลยทุกคน ทำอิดเลยครกับเ,เพียลงไปเลยนะทุกคนเพ,เพียนี่เซียนนะและเดอ้อเซียนสีอ่สีอส่เอล้วเลาลงไปเลยทุกคนมาขมกระใสบีนะเลยทุกคนแต่ว่าซีบ่ราได้ซื้อบีมนะันโอเคยานกรใสไ,ไปนุ่งม,มันลงไป ใส่หน่อยหนึ่งก่อนและะ้วกนะ็เกลือเนาะเกลือใส่หน่อยหนึ่งเพราะว่าเขยันซีไซน้ลงไปอ,อือแล้กกะออกพิษงูสีบริเวณพิษผงใส่หน่อยหนึ่งเพราะว่าสีไซนเออกพิษติดเนาะแล้วก็ใส่ผักต่างๆลงไปเลยหัวคามะเขือ ดิบหอมบัวใบมะกรูดหอมป้อมแล้วก็พักหอมเปรยเ์ยเนาะใส่ยเยอะๆเลยคอือ กันแล้วแต่สูตรขอรสูตรมัานนะทุกคนแบบเป็นสูต,สต,สตบรบัวไตยตัวใค<ช>รมากไปไดแด้กระใสครับนั้นตามใจแจ้งกระใสขา้าวกทุกคนเข้าไป<ม>ถ้ามีผักหอมเสิร์ฟสิกะสิไซน้ำน,นันกนวกนมันหอมเดี๋ยวสจะลองซิมก็ได้ทุกคน ยังจับก็ใส่น้ำปตาแต่เพ็ดแล้วโอ้ย <laughs> ใส่ทีเมื่กี้กะอะไรนทุกคนสีแป้งกินข้นๆมันเรืคอจำกระปอดเนาะ ไปดพงปอดกันเลยมันเป็นตะกินแล้วเป็นตะกินแล้วก็ซอยซอยไปให้พ่อกินเลยน่าจะสุกแล้วพอเป็นส้มโอแล้วเนาะปอดแล้วก็ใกสมลลนะ่มากทุกคนซอยเลย่ะแบบถูกๆนี่ทุกคนปอดนี่นะสุกเรียบร้อยเลยใส่ ยนะี่พอก็คือนังขาดแล้วตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะปอดแทนปอดแทน ああ。おい <laughs> โอเคทุกคนไปเดินขัดเลยไอคือตาทุกคนแซบเพราะว่าเอาฟักใส่ <laughs> อืมเอาอีกจัคคามมึงนู้นห <c oughs> มักเลยทุกคนพูนอาหารเพิ่นมักแซ่บปวดหูมาไว้ตรงนี้มากินขาน้าวนอกกันได้ทุกคนเด้อ ป่าวก้อน่าวก้อนไล่ซดอยู่ครับได้ทุกคนกจเขามาจิกันเด้อจัปักมาตอนเ้าเลยทุกคนับเคี้ยอนี่นี่ยออืมครับะกินของหวก็เอาเดมเดมทุกคนใส่ด้วย มันโดยสุกคกินกินหมัมกมาก่อยกับเขาแล้วอ๋อทุท่ามากจริงนะอ้าวอ้าวอืนกคือ,นะอทุกคนสี่ขอต่อกินเขากันเด้อเจอกันไหมในคลิปหน้าด้เ